สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการของไมค์ Condenser นะฮะที่เก็บเอาไว้ไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยแล้วเวลามันใช้เนี่ยอาการมันเกิดจากการเบาไมค์เดือด มาซ่าเบาครับไมค์ Condenser อันนี้เนี่ยผมซื้อที่โปรปลั๊กอินประมาณปี 2554 นะครับ ผมไม่ได้ใช้เลยพอวงผมแตกผมก็เก็บเอาไว้คือเอาไว้อัดอะคูสติกเนี่ยแหละครับเก็บไว้ในห้องนอนไม่ได้ใช้เลยนะครับ คือแทบจะไม่ได้โดนเสียบเข้ากับ มิกเซอร์เลยครับเพราะว่าไมค์อันนี้จะเป็นไฟ 48 โวลต์เลี้ยง พอผมจะมาอัดงานมีโปรเจกต์ที่จะทำงาน อัดมาเสร็จซ่าครับเบาเสียงไม่ได้เลยฮะซื้อมา 6,500 10 ปีที่แล้วนะ 10 ปีนะครับไม่ได้ใช้ คือข้างในเนี่ยมันจะเป็นแผงวงจรอยู่ แล้วก็มีตัวไดโอด มีตัวไฟเลี้ยง แล้วก็ไอตัวไดอะแกรมข้างในเนี่ยครับ มันจะมีบางๆอยู่ ผมก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนึกว่าไมค์เสีย ผมก็เลยไปถามพี่ที่สนิทกันนะครับนะก็เหมือนอาจารย์แหละ แกก็บอกว่าต้องเปิดทิ้งไว้ให้มันได้ burn ให้ไฟมันได้ใช้มันเหมือนกับวงจรมันไม่ได้ใช้ไฟเลยนะครับ ตัวโอห์มตัวคาโปเดียบตัว C ข้างในมันอาจจะเสื่อม ผมก็เลยใช้วิธีการโดยการต่อ Audio Interface เนี่ยนะครับนะฮะแล้วก็ปล่อยไฟมาเสร็จ นี่ครับ เปิดกับลำโพงเลยครับ
โสดครับ จีบได้ครับแฟนผมบ่มี
ให้มันได้รับเสียงนะครับ
เต็มโต๊ะอยู่นี่มีแต่แฟน
นะฮะอันนี้ผมหรี่ก่อนจะได้ยินกัน เพื่อที่จะให้ไฟกระพริบเห็นไหมครับ คือถ้าไฟกระพริบเนี่ยมันหมายถึงว่าไอ้ตัวแผ่นตัวรับเสียงข้างในอะครับ มันได้มีการใช้งานนะฮะรับเสียงมันเลยทำให้เสียงเนี่ยออกมาว่ามันใช้ได้ ผม burn อยู่สัก2วันครับ เปิดทิ้งไว้เลยฮะวันละประมาณสัก2ชั่วโมง ปิด 2 ชั่วโมง ปิดใช้ทุกวันครับ ให้ไมค์เนี่ยมันได้รับเสียง แล้วก็ตอนนี้เริ่มกลับมาแล้วเริ่มกลับมาอิ่มแล้ว แต่ปัญหามันก็คือใช้เสร็จดีครับ แล้วมันก็จะวูบหายไปนะฮะคือมันไม่ได้ใช้งานเลยครับ ก็เลยจะบอกว่าถ้ามีไมค์ Condenser ให้ใช้นะครับ ให้ใช้หมั่นใช้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย สิ่งสำคัญอย่าให้หล่นนะครับ ถ้าหล่นไปเนี่ยพังแน่นอนนะครับไมค์ Condenser ซื้อมาเกือบ 6,000ฮะตอนนี้ก็ราคาก็เหลือ 4,000 แล้วล่ะนะครับของ Audio Technica นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น AT 2020 นะครับ รับด้านหน้านี่ด้านหลังมีเขียนไว้ back นะเสียงดีครับตัวนี้ โอเคครับ นี่คือวิธีแก้นะฮะก็ลองดูครับ ถ้าสักทำสักอาทิตย์หนึ่งถ้ายังไม่ได้ก็กลับบ้านเก่าครับ มันมีร้านซ่อมนะ แต่ไม่รู้ว่าซ่อมคุ้มหรือเปล่าลอง search หาดูนะครับพอดีหัวหน้าเก่าผมก็แจ้งมาว่ามันก็มีร้านที่ซ่อมนะทำไมแพงๆนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับสภาพการใช้งานด้วยนะครับของผมเนี่ยไม่ได้ใช้เลย มันเลยมีอาการอย่างนี้ ขอบคุณครับ ถ้าชอบกดไลค์ด้วยนะครับ ก็จะเป็นการเนี่ยขอบคุณอย่างยิ่งในการทำคลิปเพื่อการแนะนำว่าเทคนิคต่างๆ การแก้ไขต่างๆยังไง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ